สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็พามาชมบรรยากาศทางอันนั้นเนาะค่ะเนาะ ทางโขงเจียมเนาะค่ะเด้อค่ะ มาเบิ่งฆ้องใหญ่เด้อค่ะ ฆ้องใหญ่ค่ะทุกคน ไผผ่านมาทางโขงเจียมก็มาแวะมาเที่ยวกันได้เด้อค่ะทุกคน อันนี้วัดถ้ำคูหาสวรรค์เด้อจ้า นี่เป็นหม่องท่องเที่ยวที่สวยงามที่สุดค่ะ อยู่ ไผผ่านมาอยู่ทางโขงเจียมก็มีเด้อจ้า มาเที่ยวมาแวะมาชมมาไหว้พระได้เด้อจ้า นี่ก็เป็นต้นกระบองเพชรหรือเปล่าค่ะ อันนี้เป็นต้นหยังนี่ค่ะ เขามา ไผมาเบิ่งแล้วก็มาสอบถาม มาคอมเมนต์ค่ะ มันต้นกระบองเพชรหรือต้นหยังนี่ค่ะ เป็นหนามเป็นหนามแนวนี้ค่ะ ก็บ่จักดอกค่ะ มาเบิ่งซื่อๆ พามาเที่ยวซื่อๆ พามาแวะมาชมมาเบิ่งสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ เนาะค่ะเนาะ มีดอกไม้นำค่ะ มีดอกไม้สวยๆ ให้เบิ่งให้ชมหลายค่ะ มีวิวนำเด้อค่ะ มีวิว มีวิวสวยๆ ด้วยนะคะ พู้นค่ะ แสงแดดเจิดจ้ามากค่ะทุกคน